เตรียมนะครับ เก่งมากนิ่งเลยนิ่งเลยว่าพี่เคนหน้าตาน่ากลัวมาก <laughs> อย่าเพิ่งกดนะเรียบร้อยกดแล้วนะ เขย่าขึ้น ลง ขึ้น ลงขึ้นชก ชกนั่นแหละพี่เคนเก่งอ่ะพี่เคนเอาเลยพี่ยูก็เอาเลยอลิสดีมากเจมดีดีเต็มที่ครับหน้าเป็นหน้าเป็นชกเต็มที่ชกเต็มที่เอาแขนขาเต็มที่เลยนั่นแหละโอ้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ เต็มที่ครับเต็มที่ครับเต็มที่ครับยิ้มด้วยยิ้มด้วยเอาเตรียมชกฟ้า2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2เอาเดิน เดิน เดินแล้ว เดินแล้วเตรียมกลับมาที่เดิมแล้วนะ กลับมาที่เดิม ไป เจม ไป เก่งลูกเก่งครับโบกมือ เก่งมาก4คน อ้าวชก1 2 1 2เดิน1 2ทั่วห้องเลย1 2เดินได้1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2ไม่เล่นครับ เอาเข้าที่เข้าที่เข้าที่ เข้าที่ เข้าที่ เอาโบกขึ้นลง ขึ้น ลง ขึ้นลง ขึ้น ลง เตรียมหมุนมือไปทางนู้นก่อนไป มา เก่งมากโบกมือ เจมมองคนดูลูกอย่าไปมองพี่เคน1 2 1 2เดิน1 2เดิน1 2เดินได้1 2เตรียมเข้าตรงกลาง1 2เตรียมเข้าตรงกลาง1 2เติมเข้าตรงกลาง1 2เขย่า รับไม้ผู้หญิงลง รับไม้เสร็จแล้วเข้าตำแหน่ง เข้าตำแหน่งเข้าตำแหน่ง นิ่ง ไปขวาปึ๊ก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 จัดชุด
Shoot for the stars, baby.